สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สาม วิ่งรูด หนึ่ง กับ หก นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สาม หก หก แปด สี่ ห้า สำหรับ สามหก นะครับผมจะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ หกแปด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้ว แปด สี่ ห้า เป็นชุด สาม ตัวบน แนวทาง หกสามสามหก นะครับผม ทางสปปลาวนะครับผมจะเอา หกสาม ไปเกณฑ์ล่างนะครับผม และก็ หกแปด สำหรับ สาม ตัวนะครับผมเกือบแตกนะครับผมชุดวินในตารางนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ สี่แปดสอง ออก แปดสี่ห้า ผิดไปตัวเดียวนะครับผม สำหรับชุดวินนะครับผมที่เน้นให้นะครับผม สี่ห้าห้าสี่ นะครับผมมาในชุดวิน สำหรับคนที่มีงบเยอะนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี สาม สอง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ สาม วิ่งรูด หก กับ ห้า สำหรับ สาม สาม จะมี สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด สำหรับ หก นะครับผม หกมีหกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ดและก็หกเก้า สำหรับห้านะครับผม ห้ามีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดและก็ห้าเก้า สายเบิ้ลตามตัวเลยนะครับผมเบิ้ล มีสามสาม หกหก และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมจะเป็นศูนย์สองหนึ่งนะครับผม หนึ่งศูนย์สองนะครับผม ศูนย์สองหนึ่ง กลับได้หกประตูนะครับผมสำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งสามแปด เก้าหกห้า หนึ่งห้าเก้า สามห้าหนึ่ง แปดหกสี่ และก็หกสามห้า แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สาม นะครับผมวิ่งรูด หก กับ ห้า สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี สามสี่ นะครับผม สามเจ็ด สามแปด หก มี หกสี่ หกห้า และก็ หกเจ็ด สำหรับ ห้า นะครับผมมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง และก็ ห้าสาม สายเบิ้ลนะครับผม สามสาม ห้าห้า สามตัวนะครับผม ศูนย์สองหนึ่ง นะครับผมกลับได้ หก ประตูนะครับผม หนึ่งสามแปด หนึ่งห้าเก้า แปดหกสี่ และก็ หกสามห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ